จะเอาเรือมา
ฉัน จะเอาเรือมา
เออ
นี่เราไม่ได้แข่งกันแบบเล่นๆแล้วนะคะเราเอาจริงเอาจังกันมากเลยนะ
อันนี้แต่งอันนี้แข่งคอสเพลย์เหรอคะเนี่ย น้องจิกนี่ไหลสั่นแล้วนะยังไม่ทันเริ่มน้องจิกไหลสั่นแล้วนะเนี่ย
ขณะนี้เราก็ยังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะอย่าเพิ่งออกลีลานะคะเดี๋ยวหมดแรงนะคะ มี15 นาทีนักศึกษาจะต้องออกแรงออกสเต็ปกันเต็มที่นะคะ
ท่านคณะกรรมการใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะ ซึ่งนะคะเราก็จะมีข้างบนเนี่ย6ทีม
ค่ะและ
ข้างล่าง6ทีมซึ่งขณะที่เรามีการแข่งขัน15นาทีเนี่ย
ล่าง6 ทีมค่ะ ค่ะ
กรรมการเขาจะมีการแยกย้ายกันดู
นะคะ
แยกย้ายกันไปดูลีลาไปชมอะไรใกล้ๆนะคะ
ใช่ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันก็ออกลีลาไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องหยุดนะคะ เดี๋ยวกรรมการท่านจะเดินไปเอง
แต่ว่าตอนกรรมการไปใกล้ๆระวังอย่าเที่ยวควงสากควงอะไรให้ใกล้ๆเขานะคะ ฉันชอบจริงๆเลยโคกโพฉันชอบ
ต้องคอยดูแลเป็นอย่างดีนะคะเพราะกลัวจะเป็นลมก่อนนะคะอย่าเพิ่งออกสเต็ปนะคะโคโฟ
แม่ลานกับโคกโพนี่เกณฑ์กันมานะคะ
ตอนนี้ยังมีเวลาเตรียมของนะคะเตรียมของเครื่องปรุงให้เรียบร้อยนะคะ
ขอเวลาอีก3นาทีนะคะพี่เลี้ยงจะต้องออกจากโต๊ะนะคะ3นาทีจะต้องเหลือเพียงแค่นักศึกษาผู้เข้าแข่งขันเท่านั้น น้องจิกดีดมากเลยค่ะ น้องจิกดีดมาก โอ้แม่ลานก็ไม่น้อยหน้า เหมือนคุณครูแกล้งเด็กนะคะบางอำเภอนะคะ มาเดี๋ยวครูแต่งหน้าให้ไปประกวดสวยๆ
คุณหลอกดาวอ่ะ
เดี๋ยวครูแต่งหน้าให้นะ
อ่อนๆ
แต่เธออย่าเพิ่งดูกระจกก่อน
ไปดูตอนแข่งจบเลยแล้วกันนะคะ
เมืองปัตตานีอยู่ข้างหลังนะจ๊ะเดี๋ยวกรรมการจะเดินไปหานะคะน้องเมย่าเมใจ เฮ้ยเฮ้ย มาโยก็มาเย
นี่
ว
วันนี้มาพร้อมกันเลยค่ะวันนี้
มาโยมาเยว เฮ้ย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 
พร้อมมากนะคะ เฮ้ยเฮ้ย
ปานาเระว่าไงปานาเระ
ปานาระอยู่ไหนคะอ๋ออยู่ด้านหลังนะคะ
อายะลิงว่าไงยะลิง
โอ้โห
คุณครูคะอี อีก2 นาทีคุณครูต้องลงเวทีแล้วนะคะยะหลิงยะหลิงเต็มเวทีมากตอนนี้
ใช่เหลืออีก2 นาทีนะคะในการเตรียมของค่ะ
แต่เต็มกว่าคือไม้แก่นค่ะไม้แก่นโอ้โห ไม้แก่นขอให้กำลังใจกันอยู่ถึงขอบโต๊ะกันเลยนะคะ ตายแล้วแม่ลานยังไม่หมดเพียงเท่านี้เหรอคะพี่อ้อมคะแม่ลานเขาเพิ่มยูนิฟอร์ม
ว้าวเฮ้ยชุดอะไรน่ะ เพราะฉะนั้นนะคะยาหอมยารมต้องพร้อมนะคะถ้าใส่ชุดนี้ไปแล้วนะ